ครับผมวิดีโอนี้นะครับเราจะมาแนะนำแนวทางวิธีการเปลี่ยนขนาดตัวอักษรนะครับของแท็บเล็ตแท็บเล็ต Samsung กันนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับไปที่ปัดหน้าจอขึ้นมาให้มันมีเมนูเยอะๆก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าการตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเอาคำว่าจอภาพนะครับ สังเกตดูว่าตอนนี้ขนาดตัวอักษรยังเป็นขนาดปกติอยู่นะครับ แต่ว่าบางบางคนเขาชอบขนาดตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีปรับนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าจอภาพนะครับ แล้วก็เลือกคำว่าขนาดรูป ขนาดและรูปแบบตัวอักษรตัวนี้นะครับผม แล้วเราก็ปรับนะครับ ถ้าอยากได้ใหญ่ให้เลื่อนไปฝั่งทางทางขวานะครับ ดูตัว A ตัวนี้มันจะใหญ่ตัว A ตัวนี้มันจะตัวเล็กนะครับ ถ้าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่ก็ลองเลื่อนขึ้นไปดูนะครับ ผมจะเอาประมาณนี้ ตัวหนังสือก็ยังไม่อ่ามันจะค่อยๆเปลี่ยนนะครับผม เห็นไหมครับ ตัวหนังสือก็จะเริ่มใหญ่ขึ้น ถ้าเราปรับขึ้นไปอีก มันก็จะเป็นขนาดใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พวกเมนูอะไรมันก็จะปรับเป็นใหญ่ใหญ่ตามนะครับผม มันก็จะมองสบายตาอีกแบบนะครับ มันก็แล้วแต่คนถนัด แต่ถ้าจะทำเป็นตัวเลขเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปที่เดิมจอภาพแล้วก็ขนาดและรูปแบบตัวอักษร แล้วก็ปรับเลื่อนลงมานะครับ ของผมจะถนัดตัวเล็กมากกว่า ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการปรับรูปแบบตัวอักษรนะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับผมวิธีการนี้ สามารถใช้ปรับในโทรศัพท์ Samsung ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเมนูเขาจะเขียนคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปหน้าครับผม